Kc Forex สวัสดีครับ วันนี้ผมมีไอเดียในการเทรด Time Frame H1 มาฝากเพื่อนๆกันนะครับ โดยใช้การเทรดในแต่ละแท่งเทียนเลยนะครับ แล้วก็เป็นการ scalping เก็บสั้นๆ ในตลาดเอเชีย แล้วก็ตลาดอังกฤษนะครับ ส่วนตลาดอเมริกาที่มี volume แล้วก็ volatility สูงเนี่ย เราจะไม่เทรดกันนะครับ หรืออาจจะเทรดแต่ว่าลด position ลงก็ได้นะครับ เพราะว่า กราฟผันผวนสูง แล้วก็ระบบตัวนี้มันจะสู้กับการเหวี่ยงไม่ได้มากนะครับผม เหมาะสำหรับคนที่พอร์ตเล็กๆ แล้วก็อยากจะปั้นพอร์ตนะครับ แต่ว่าถ้าพอร์ตใหญ่ยิ่งดีนะครับ แล้วก็ money management ได้แบบแบ่งหลอตออกมาเทรดได้เนี่ย ก็ยิ่งดีเลย ก่อนอื่นต้องขอให้ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้นิดนึงนะครับ เป็นกำลังใจได้ดีมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะใช้ RSI นะครับ Indicator 1 ตัว ใช้ Level 80 กับ 20 นะครับ แล้วก็ใช้ Period ตรงช่วงเวลาเนี่ยเป็น 2 นะครับ กดโอเคบ้างเราก็จะได้ RSI มา ตรงจุดนี้ที่ผม mark ไว้ก็คือ แท่งนี้เป็นแท่งที่ Oversold นะครับ เราจะใช้การดู Oversold กับ Overbought เนี่ยประกอบในการเทรดของเรา โซนนี้ก็ใช้ได้ครับ Oversold ใช้ได้เหมือนกัน นะครับ SL เนี่ยยอมอยู่ที่ 500 จุดนะครับ ประมาณ 500 จุด ถ้า 500 จุดเราคัดออกนะครับ ส่วนตัวผมจะ คำนวณ lot size แล้วก็ใช้การแบ่งหลอตซอยไม้ในการเข้านะครับ ก็จะเข้าอยู่ประมาณ 3 ไม้นะครับ ถ้าไม้แรกผิดไม้ต่อไปก็จะเข้าเพิ่มนะครับ แล้วก็วางจุด SL ที่ 500 จุดจากไม้แรกนะครับ เดี๋ยวมาดูคอนเซปต์ในการเทรดกันเลยครับ ตรงนี้นะครับ มีการ Oversold ของ RSI 2 นะครับ เราตีไว้ตรงนี้เลยนะครับ ตีเส้นไว้ตรงนี้เลยนะครับ ตีเส้นไว้ตรงใต้ของแท่งนี้ แท่งที่ Oversold เนี่ย แท่งนี้ยังไม่ Oversold เห็นไหมแท่งนี้ยังไม่ Oversold นะครับ แท่งนี้ Oversold แล้ว เราจะมองหาจุด buy โดยการที่ ถ้าเกิด แท่งใหม่เปิดออกมาเนี่ย ตรงบริเวณนี้เราเปิดไม้ buy เลย 1 ไม้นะครับ เปิดไม้ buy เลย 1 ไม้ แล้วก็ TP ประมาณ 100 จุด นะครับ ก็ขึ้นไป 400 จุดนะครับ ไม้แรกเราก็ win แล้ว เราก็ไม่ได้เปิดไม้ 2 นะครับ หรืออาจจะเป็นการที่กราฟทุบลงไปก่อน ครับ ทุบลงไปก่อน 400 จุด พอถึง 400 จุดเนี่ย เราก็ยังไม่ได้ถึง SL cut ใช่ไหมครับ พอยังไม่ถึง SL cut เนี่ย ระหว่างทางเนี่ยผมอาจจะมีเปิดไม้เพิ่ม โดยให้ห่างจากไม้แรกประมาณ 200 จุด นะครับ ก็เปิดเพิ่มตรงไม้นี้ อีกไม้หนึ่ง TP โซนเดียวกัน ก็คือโซนประมาณ 100 จุด นะครับ100จุดจากไม้แรกนะครับ ประมาณนี้ก็ได้ฮะ100จุด200จุดเนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็จะ TP ประมาณแท่งนี้ จากตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้รวมกันได้ TP 1ไม้นะครับ ลบเส้นออกก่อนนะครับ ทีนี้ เราก็ยังเห็นแท่งนี้เมื่อแท่งนี้ปิดใช่ไหมครับ RSI ยัง oversold อยู่เราก็หาจุด buy ตรงโซนนี้ พอกราฟเปิดราคามาเนี่ย มันกราฟเขาเปิดตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วทุบลงมาเราเปิด buy ตรงนี้เราเก็บ100จุด นะครับ กรณีที่ กราฟทุบลงไปต่ออย่างเงี้ย ยังไม่ถึง500จุดผมไม่ cut นะครับ โดยประมาณเปิดต่ออีกมาอีก200จุดก็คือตรงโซนนี้แท่งนี้นะครับ เปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็ SL เราก็ใช้500จุดจากตรงข้างบนนะครับก็ไม่ถึงนะครับ แล้วก็เด้งกลับขึ้นไปก็ปิดตรงนี้ปิด100จุดถึง200จุดก็ประมาณนี้นะครับได้กำไรไป4ไม้แล้วนะครับ ทีนี้ มาอีก แท่งนี้ก็ยังอยู่ใน oversold อยู่ พอเปิดแท่งใหม่มาเนี่ยเราเปิด buy เลย จะเห็นว่ากราฟพุ่งขึ้นไปเลยนะครับ ก็วิ่งไปกี่จุดเนี่ย400จุดนะครับเราปิด200แล้วก็จบแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าก่อนที่เขาพุ่งเนี่ยเขาทุบลงมาใช่ไหมทุบลงมาก่อนเราก็จะได้ buy ตรงนี้ก่อน เขาอาจจะทุบลงมาตรงนี้ก่อนนะครับ จากจุดเข้าเราไม้แรกตรงไส้นี้ใช่ไหม แล้วก็140จุดเราอาจจะไม่ได้เข้าครับเพราะว่าเรารอเข้าที่200ได้เข้าตรงหางพอดีเลย ได้เข้าตรงหางพอดีเลยนะครับตรงนี้อีกไม้หนึ่งไม้ที่2ก็ไปปิด200จุดก็ TP ไป6ไม้นะครับ เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเอาตรงนี้ออกก่อนเดี๋ยวจะงง แท่งนี้ยังมีการ oversold อยู่นะครับ เราก็เปิดอีก เปิด buy ตรงนี้ ถ้ากราฟมาถึงเราก็เปิด buy จะเห็นว่ากราฟแท่งนี้ลงมาไม่ถึงนะครับเราก็ไม่ได้ไม้ buy นะครับผม เนี่ยเราไม่ได้ไม้ buy นะครับ หรือถ้าเกิดว่า กลัวตกรถก็เปิดหลอตครึ่งหนึ่งก็ได้ครับหรือเปิดให้น้อยที่สุดเพราะว่ามันไม่ได้เข้าเงื่อนไขนะครับไม่ได้เข้าเงื่อนไขแต่ไม่เล่นก็ไม่เป็นไรครับโอกาสหน้าก็ยังมีนะครับผม พอช็อตนี้เสร็จเนี่ยเราก็หาชุดใหม่ที่เป็นการ oversold เห็นไหมแท่งนี้ oversold นะครับตรงนี้นะครับ oversold คือแท่งนี้ แล้วก็วางไม้ buy ไว้ตรงนี้นะครับ เปิดแท่งมาปุ๊บ ถ้ากราฟวิ่งขึ้นไป 80 จุด แล้วเราปิดทัน เราก็ได้กำไร แต่ถ้าไม่ปิดไม่ทันลงมาตรงนี้ 130 จุด เราไม่ได้เปิดไม้เพิ่มนะครับ เราก็ถือไม้เดียวนี่แหละ แล้วก็ปิด กรณีที่ไม่ได้ปิดแล้วกราฟเปลี่ยนแท่งใหม่เนี่ย กราฟเปลี่ยนแท่งใหม่มาเราต้องปิดเลยนะครับ ไม่ว่ากำไรหรือขาดทุนนะครับ ปิดไปเลย เพราะเราจะเล่นแค่ในแท่ง แท่งนี้มีการ oversold ไหมไม่มีนะครับ แท่งนี้มีการ oversold เอาเราเล่นจากแท่งนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เข้าแท่งนี้ใช่ไหม แท่งนี้ทำหางไว้นะครับทำหางไว้ตรงโซน oversold พอดี แล้วก็ตีแนวรับตรงหางตรงนี้ นะครับ แล้วทีนี้ถ้าใครมาถึงตรงนี้เราก็ buy นะครับ จะเห็นว่า พอปิดวันแล้วเนี่ยไม่มีกราฟมาถึงเลย พอไม่มีกราฟมาถึงเราก็เอาออก แล้วก็รอวันใหม่ อันนี้เช้าวันใหม่ เส้นปะนี้เป็นเส้นปะแบ่งวันนะ แบ่งวันหรือแบ่ง4ชั่วโมงไม่แน่ใจ ใครทราบเดี๋ยวพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ บอกผมด้วย <laughs> พอดีผมก็ลืม ตรงนี้นะฮะ มีการ oversold นะก่อนที่จะมีการ oversold มีการ overbought มาก่อนนะครับเนี่ย ตรงโซนนี้มีการ overbought นะครับ เราตีไว้ที่หางของตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีหางนะครับ หางของแท่งนี้ตีหางไว้ ปุ๊บ ถ้ามาถึงเราจะ sell แต่มาไม่ถึงนะครับ เราก็เลยไม่ได้ไม้ sell ตรงนี้เราก็ออกไป ตรงนี้มีการ oversold oversold เราตีตรงหางเลยนะครับ แท่งนี้ oversold มาปุ๊บ ตีตรงหางของแท่งนี้ ต่อไปเนี่ยเราจะเปิด buy ตรงโซนนี้ พอเปิด buy ปุ๊บ 200 จุดเราปิด ถึงไหมปิด 200 จุด ปิด แท่งนี้เกิดอีก ปั๊บ เลื่อนมาตรงหาง นะครับ เลื่อนตรงมาตรงหางของแท่งนี้ เสร็จปุ๊บเนี่ย แท่งนี้ยังเป็น oversold อยู่ ใช่ไหมฮะ แล้วเราก็พอกราฟเปิดมาเนี่ย เราเปิด buy ปึ้งขึ้นไปตรงนี้นะครับ เราก็ได้กำไรอีกนะครับ 200 จุด ดูต่อไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ตลาดนี้น่าจะเป็นช่วงเช้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ เดี๋ยววัดแท่งดูก็รู้นะครับ ถ้า 8 แท่ง 20 แท่ง ก็เท่ากับ 20 ชั่วโมงนะครับ 20 ชั่วโมงเท่ากับ 1 วัน ใช่แล้ว ถูกแล้ว เส้นปะนี้เป็นเส้นปะ 1 วันนะครับ ผมก็ลืมไม่ค่อยดูเรื่องวันเรื่องอะไร เทรดอย่างเดียว นี่นะครับ เป็น แท่ง overbought นะครับ แท่ง overbought แท่งนี้เราตีไว้เอาเส้นมาตีไว้ ถ้ามาชนนี่เมื่อไหร่เรา sell แน่นอน เราซัดก่อนเลย ปั้ง ได้ละ 200 จุด ปิด แต่ถ้าเกิดว่า เปิดมาถึงตรงนี้กราฟวิ่งเลยมานี่ล่ะ เราได้เข้าอีกไม้หนึ่งไหม200 จุดไหม ไม่ได้เข้าอีกไม้ 200 จุดไม่ได้เข้า ได้เข้าแค่ไม้เดียวนะครับ การเผื่อกระสุนไว้เนี่ยมันจะช่วยให้เรา safe มากขึ้นนะครับ ต่อให้ได้กำไรน้อยลงแต่เราจะ safe มากขึ้นในการที่บริหารพอร์ต เวลาเจออะไรที่แบบ ไคลแม็กซ์หรือแบบจุด peak จริงๆเนี่ยเราจะรอดฮะตรงนี้ไม่มีการ oversold นะครับ ผมก็ตีมั่วไป ตรงนี้ชนหน่อยนึง ชนหน่อยนึงก็เอาแล้วกัน นี่ ตีไว้ ถ้ามาถึงตรงนี้เมื่อไหร่เรา sell เรา sell ตรงนี้ไม่น่าเข้าไม้สองไม่น่าได้เข้าไม้สองนะครับ sell ลงมาได้เท่าไหร่ ร้อยเท่าไหร่นะ200พอดีเลย ชนหางพอดีเลยวัดให้ดูนะฮะ200ไหม200พอดีเลยนะครับ แท่งนี้ แท่งนี้ แท่งนี้ไม่ได้ oversold ก็จริงนะครับ แต่อยู่เหนือของแท่งอยู่เหนือแท่ง oversold เราก็วางได้เหมือนกัน นี่ วางได้อีก เพราะมันอยู่เหนือแท่งนี้ใช่ไหม แท่งนี้จะทำเอ้ย ขอพานขอโทษทีครับ overbought พูดผิด แหมเมาแล้ว แหม overbought นะครับ แท่งนี้ มันขึ้นมาเหนือแท่ง overbought อีกนะครับ เราก็ตีไว้ถึงไหม ถ้าไม่ถึง เราก็ไม่ได้เข้าอีกอยู่ดี มีแท่งนี้ฮะ แท่งนี้ น่าจะเป็นแท่งที่ช่วงประมาณ ทุ่มหนึ่งนะ ทุ่มหนึ่ง ประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ยแหละแท่งเนี้ย แท่งนี้น่าจะเป็นแท่ง2 ทุ่ม แท่งข่าวเลยแหละเนี่ย จะบอกเห็นไหมว่ามันจะแพ้ข่าวนะครับ เราจะโดนนะฮะแถวนี้ ถ้าเราเอามาเล่นนะ แต่บางครั้งก็ชนะนะฮะ เข้ามาเนี่ยปุ๊บขึ้นมาเนี่ย ถ้าเรา sell ตรงนี้โชคดีถ้ากราฟกดลงมาก่อนก็ได้200จุดนะครับ แต่ ประเด็นมันเป็นข่าวครับ มันก็จะพุ่งขึ้นมาเลยปุ๊บเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย หลีกเลี่ยงแท่งข่าวดีกว่านะครับ หลีกเลี่ยงแท่งข่าวดีกว่า จะรอดปลอดภัย ต่อให้เข้าระบบเราเนี่ย เห็นไหม overbought นะครับ ขึ้นมาระวังไม้ตรงเนี้ย เราจะ sell เนี่ย มันยังขึ้นไปอีกนะครับ ขึ้นไปอีกเท่าไหร่800จุดนะครับ อ่ะ พอชุดนี้ข่าวนะ เอา mark ไว้ว่ามันเป็นข่าวนะ ชุดนี้เราจะแพ้นะ ถ้าเราเล่น แต่เรา ไม่เล่น ครับ ชุดของข่าวเนี่ยเราไม่เล่น พอจบชุดข่าวเสร็จปุ๊บ ยังไง นี่ oversold ไหม อันนี้ไม่ oversold อีกนะ แท่งนี้ไม่ใช่ชุดข่าวแล้วครับ จบข่าวไปแล้ว1ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมง4ชั่วโมงไปแล้ว นี่น่าจะดึกแล้ว 2ทุ่ม3ทุ่ม4ทุ่ม5ทุ่มอันนี้แท่งเที่ยงคืนแล้ว แท่งเนี้ย ปิดเนี่ยน่ารักน่ารักตรงเนี้ย oversold ตรงเนี้ยนะครับ เราก็แค่ตีไว้ ปั๊บ ไม่ได้เข้านะ มาไม่ถึงนะครับ มาไม่ถึง ตรงไหนอีกตรงนี้ชน ถ้าเทรดทั้งคืนไม่หลับไม่นอนนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้น่าจะประมาณที่1ที่2ฮะ นี่ครับ ชนนิดๆหน่อยๆก็เอาครับ ปึ๊บ เปิด buy ขึ้นไปเอาเช้ามาเปิด gap อีกนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ concept เดี๋ยวดูอีกนิดนึงก็ได้ ว่ามันใช้ได้ไหมระบบนี้ ตรงนี้นะครับ อ้าว นี่นะครับ เช้าเลยนะครับ ตื่นเช้ามานี่กดเลยนะครับ วางแผน วางจุดเข้า sell เลยนะครับ พอมาถึงตรงนี้เรา sell เลยนะครับ ปั๊บเข้าไปให้ 200 จุดนะครับ ตรงนี้วิ่งขึ้นไปถึง 200 ไหม ไม่ถึงครับ ได้เข้าไม้เดียว 200 จุดปิด รอต่อไป รอ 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 จนมาถึงแท่งนี้ แท่งนี้มีการ overbought นะครับ ผมก็ชอบพูดผิด overbought oversold เนี่ย ตรงหางเดิมพอดีเลยนะครับ แล้วก็พอกราฟขึ้นมาเนี่ยปุ๊บ เราก็ sell ลงไป ฟับลงมานะครับ 200 จุดก็ปิด นะครับ นี่ ง่ายๆครับ เล่นมันเกือบทุกแท่งนะฮะ ที่มัน overbought oversold ตรงนี้ครับ ทำหางไว้ เราตีอย่างนี้ เสริมให้ดีกว่าครับ เพราะว่าเห็นจุดเข้าตรงบริเวณนี้บ่อยมากเลย เอาไม้แรกตรงนี้ ไม้2ตรงนี้ดีกว่า เนาะ ไม้แรกตรงนี้ ไม้2ตรงนี้ แล้วก็ไม้ที่3เนี่ยเอาไปไว้ที่200จุด เพราะว่าตั้งแต่เราเข้าออเดอร์มาเนี่ย เรายังไม่ได้เข้าไม้3เลยใช่ไหม งั้นเอาไม้3ไว้เข้า200จุด แล้วก็ SL ที่500จุดนะครับ แต่โดยปกติผมเทรดแบบ concept แรกนะครับ เพราะว่าไม่ได้เอาตรงเนื้อเทียนมาเทรดเอาไส้เลยนะฮะ วางตรงโซนไส้แล้วก็เข้าเลยนะ โอกาสแม่นเนี่ยเยอะกว่า แต่เวลาพลาดเนี่ยก็อย่างเงี้ยฮะ เสียดายครับ อันนี้ก็เปิดเล็กๆเอานะครับ ไม้หนักเรามาอยู่ตรงหางของแท่งที่ oversold เนี่ย แล้วก็เปิดปั้งขึ้นไป ขึ้นมาเสร็จปุ๊บแท่งไหน overbought เนี่ย แท่งนี้ overbought นะครับ เห็นไหม อีกแล้วนะครับ อีกแล้วนะครับท่าน แท่งนี้เป็นแท่ง overbought ไอ้แท่งนี้มาไม่ถึง งั้นเราตีมันตรงนี้อีกรอบนึง <laughs> sell ตรงนี้1ไม้นะครับ ถ้าขึ้นมาอีกถึงหางนี้เราถึงจะ sell อีกไม้ งั้นเราได้เข้า ช็อตนี้1ไม้ ไม่มีหางไหนขึ้นมาถึงเลย ตรงนี้ก็ไม่มี overbought เราใช้หาง overbought เดิมนี่แหละเล่นไป sell ตรงนี้1ไม้ ได้ มีอีกไหม ขึ้นมาถึงอีกไหม ไม่ถึงแล้ว ลงไปแล้วนะครับ มา ต่อไป ดูกันจนเทรดได้ครับ MM ให้ดีนะครับ อย่า overtrade นะครับ ขอร้องนะครับ ขออยู่ตลาดเป็นเพื่อนกันนานๆนะครับ พี่ๆน้องๆ แท่งไหนเนี่ย แท่งนี้นะครับ ปึ๊บ แท่งนี้นะครับ แล้วก็ สิ่งสำคัญคือเราต้องรอให้มันเกิดแท่ง oversold overbought ให้ได้ครับ เนี่ยอย่างแท่งเนี้ยเรารอมา4แท่งเนี่ยแต่เราก็ได้เทรดนะ1 2แท่งได้เทรดแท่งนี้แท่งนี้ไม่ได้เทรด2แท่งเนี่ยไอ้น้อยๆเนี่ยไม่เป็นไรอะ2ชั่วโมงเอง เราก็มารอเอากำไรดีกว่า เข้าไปแล้วขาดทุนอย่าเข้าเลยครับเข้าแล้วกำไรเข้าดีกว่าโอ้แต่เล่นเกือบทุกแท่งนี่ก็ สุดแล้วนะครับตรงนี้นะครับไม่ได้เข้านะครับ เราเอามาเงื่อนไขใหม่เราวางแม่งตรงนี้เลย <laughs> ตรงนี้เลยนะครับถ้าถึงตรงนี้เราจะบายนะครับ กราฟกดตัวลงมานะครับ200จุดเราเปิดอีกไม้หนึ่งนะครับ เปิดอีกไม้เลยปั้งเข้าไป TP ไหมทีเนี้ยเต็มคาราเบลครับ300ยังไม่ SL กันเลยนะครับเนี่ยเราจะไม่ผิดกันเลยนะครับเราจะไปผิดแค่ช่วงข่าวแค่นั้นเอง เนี่ย เห็นไหมว่าชุดเนี้ยตรงนี้ก็คือชุดข่าวนะครับเนี่ยแท่งยาวๆเนี่ย ชุดตลาดอเมริกานะเนี่ย แท่งเนี้ย ชุดแท่งเนี้ย เดี๋ยวไปดูชุดอเมริกาดีกว่าเนาะ ว่าเราจะโดนไหม หรือเราโดนแค่ช็อตเดียว แท่งนี้ นี่แท่งนี้ก็ขาว เขียวขึ้นมาเลยฟืบขึ้นมาเลย โหได้ sell นะครับเนี่ย <laughs> เต็มเลย 7,700 จุด ยาวมาถึง 1,900 เลยนะครับเนี่ย ขนาดว่า 1,900 เนี่ยยังไม่ oversold เลยนะครับ แท่งนี้ oversold ไหมเนี่ย อ๋อ oversold เนี่ยช็อตเนี้ยโดนนะฮะ ถ้าเกิดเราวางตรงนี้นะครับแล้ว buy ขึ้นไปเนี่ยกราฟไม่ขึ้นเนี่ย ช็อตนี้เราจะโดนแต่ถ้าเราเล่นแต่หางเนี่ยเราจะไม่โดน โดนเท่าไหร่500ฮะ500พอดีไม้แรกให้เขาไป ให้เขาบ้าง จะชนะตลอดก็ไม่ได้นะฮะ แท่งนี้ oversold ไหม oversold นะครับ oversold เสร็จยังไงล่ะเราก็ buy สิครับ ลงมาถึงไหนเนี่ยไม่ถึง200จุดด้วยซ้ำก็ขึ้นไปกำไรอีก แท่งไหนอีก แท่งนี้ไหมแท่งนี้แท่งนี้ต่ำกว่าตีแท่งนี้นะครับ ต่อให้ไม่ oversold แต่มี oversold แจ้งแล้วก็ ถ้าต่ำกว่าเราตีแท่งที่ต่ำกว่านะครับ ตรงนี้นะครับเปิด buy เข้าไป ปั้งมันโลกดตัวลงมาเปิด buy เข้าไป ปึ๊บ ยังไม่กำไรนะครับยังไม่กำไรเสร็จทำแท่งใหม่ มีหาง ลงล่างใช่ไหม มาถึงตรงนี้เราจะเปิดอีกไม้หนึ่ง ปั้ง buy ไปอีกไม้ลงไปถึง200ไหมไม่ถึง ปั้งขึ้นไปกำไรนะฮะ จริงๆก็ ผมใช้ส่วนตัวนะครับระบบนี้ <laughs> เทรดได้ดีครับ ถ้าไม่หวังระยะไกลๆมาก เราจะเล่นไปทุกแท่งทุกแท่งอย่างนี้แหละครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครเอาไปใช้ได้กำไรยังไงก็อย่าลืมมาเล่ากันนะครับ ที่สำคัญช่วงตลาดข่าวเงี้ยก็ระวังกันด้วยนะครับผมก็ ถ้าชอบระบบก็เอาไป backtest อย่างที่ผมทำให้ดูนะครับ backtest จนมั่นใจเลย แล้วก็หาจุดเข้าที่ ชัวร์ที่ใช่ TP ที่คาดหวังได้ SL ที่ไม่เยอะไปหรือน้อยไป นะครับ backtest จนเกิดความชำนาญ ใช้ให้มันแบบโอ้โหเป็นเทพไปเลยนะครับ เหมือนที่บรูซลีเขาบอกครับ เตะเป็นหมื่นท่าไม่กลัวครับ กลัวคนที่ฝึกเตะท่าเดียวเป็นหมื่นครั้งนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ